แพรน้องทีม อย่าจมูกจะจมูกแหว่งนะน่ะ ร้อยขนมสองห่อนั่นน่ะ นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งนี่นั่งหน้านี่นั่งหน้า นั่งนี่ เอาแจกขนมลูกแจกขนมแล้วแจกเร็ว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 แจกเลยอย่าไปคัดอะไรแจกไปเลย แจกเลยแจกเลย คนละอันอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เร็ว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 แจกเลยคนนั้นนั่งสองคนน่ะนั่นน่ะเด็กคนนั้นน่ะเฮ้ยน่ะ ทำไมแจกอันเดียวลูกนั่งสองคนเนี่ย นี่น่ะน่ะ สองคนน่ะ ใครได้ขนมแล้วเรานั่งที่เดิมนะไปเอาลูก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 นั่งที่เดิมลูก นั่งตรงไหนนั่งตรงไหนไป นั่งที่เดิมลูก ไปนั่งกับแม่ไปได้แล้วล่ะเดี๋ยวเวลารับได้ตังค์แล้วค่อยวิ่งมาเอา นั่งกับยายถ้าอยู่รวมกันแล้วเสียงดัง ลุกลุกไปนั่งที่เดิมนั่งกับยายไปนั่งกับยาย น้องออมนั่งตรงนี้แหละ วันนี้รางวัลผู้ใหญ่ไม่มีมีรางวัลเด็ก แม่มานั่งที่เดิมแม่นวลนั่งที่เดิมเร็ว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  เอาเด็กๆนั่งกับแม่นะนั่งกับยายนะคนไหนไม่นั่งกับยายไม่ได้ตังค์นะ มานั่งกับยายมานั่งกับยาย ยายอยู่ไหนนั่งกับยายนะนั่งกับยาย มานั่งกับแม่ เด็กคนไหนนั่งที่เดิมนะผู้ชายนั่งที่เดิมเนี่ย ฝั่งนี้นั่งตรงนี้ใครเป็นเปรตนั่งฝั่งนี้แล้วนั่งตรงนี้ นั่ง ไปไปไป เหลืออยู่ เดี๋ยวจับรางวัล น้องออมยังไม่ได้เหรอ ให้น้องนี่ ไปถ่ายรูป เด็กๆสะอาด สะอาด เด็กเนี่ยนั่งดีๆนะคนไหนหลวงพ่อจับเวลาเดี๋ยวคนไหนไม่ได้เป็นเปรตสองคนแล้ว ใครไม่ได้เป็นเปรตเมื่อกี้สองคนน่ะ ไอ้หมอนี่เข้าที่ไป เดอะสตาร์เธอหมดละหมดโอกาสละ เข้าที่นะ เดี๋ยวนี้ให้ปอโต้ง หน่อยมา คุยกับผู้ปกครองหน่อย คุณยายเข้ามาแล้วคุณยาย เห็นไหมคุณยายมาละ ปอโต้งมา เด็กๆตบมือให้กับ ปอโต้งหน่อยแล้ว ปลัดอำเภอวังสะพุงของเรานี่ เป็นหัวหน้าราชการมาไหว้พระสวดมนต์กับเราด้วย
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระครูอุดมวรานุวัตร และพระ ภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะคะ แล้วก็ ขอสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆที่มาร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ วันนี้ในส่วนตัวก็ดีใจนะคะ เพราะว่ามีสมาชิกมาเพิ่ม1คนนะคะ ก็คือ ใครคะ <laughs> อยู่ติดน้องมุกน้องอะไรคะลูกยืนขึ้นนิดนึง น้องแก้ม น้องแก้มเพื่อนน้องมุก ใครชื่อน้องแก้ม ลุกขึ้นหน่อยลูก พนมมือ <laughs> อันนี้เพื่อนเขาไปชวน น้องมุกไปชวนอยู่4รอบ ก็เลยถามว่า เอ๊ะ ทำไม แล้วทำไมน้องแก้มถึงมา บอกว่าครั้งที่4เขาไปชวน แล้วเขาทำท่าเหมือนจะร้องไห้ ก็เลยสงสารเพื่อนก็เลยมา เดี๋ยวก็คงจะมาอีกในอาทิตย์ต่อๆไปนะคะ ก็ ในนามของ ญาติธรรม แล้วก็ในส่วนที่เป็นในภาคราชการนะคะ ก็วันนี้ ทุกครั้งที่มานะคะ ก็มาในนามของ ราชการด้วยนะคะ ก็คือทำหน้าที่แทนท่านนายอำเภอวังสะพุงนะคะ ท่านโสพลสุวรรณรัตน์ ท่านนายอำเภอวังสะพุงนะคะ จริงๆแล้วท่านก็อยากจะมาร่วมนะคะ กับ พี่น้องนะคะ ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในโครงการจูงลูกจูงหลานเข้าวัดทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ท่านมาไม่ได้ ก็ได้มอบหมายให้ ดิฉันนางสาวทัศนีพลซานะคะ ปลัดอำเภอวังสะพุงนะคะ ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ หลังจากที่ได้เข้ามาเห็นนะคะ คุณ พ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยาย แล้วก็คุณปู่คุณย่านะคะ ได้พาลูกๆหลานๆนะคะ มาวัดนะคะ ทุกวันอาทิตย์ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ แล้วก็เป็นบุญที่ ได้มีโอกาสนะคะ พาคุณแม่แล้วก็คุณยายนะคะ คุณยายเติมนะคะ คุณยายเป้นะคะ ข้างบ้านนะคะ แล้วก็มี เด็กๆมาอีก2คนนะคะ วันนี้ก็เต็มรถนะคะ 6คนนะคะ ก็รู้สึกว่าอิ่มบุญนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ไปยังหลายๆท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ามาสัมผัสนะคะ บรรยากาศของโครงการนี้นะคะ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราทุกๆวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ขอให้ลูกๆหลานๆนะคะที่มานะคะได้ มาร่วมอย่างนี้นะคะทุกอาทิตย์ไปนะคะ อย่าง ลูกหลานที่นั่งอยู่ข้างหน้านะคะถือว่าวัยนี้กำลังอยู่บางท่านก็ยังอยู่ร้านเกมอยู่นะคะแต่ที่มานี้ก็ถือว่าได้บุญแล้วนะลูก เพราะว่าเขานั่งอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะคะก็สาธุให้ลูกหลานเราหน่อยนะคะ สาธุ
สาธุ
ค่ะก็ขอ ประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พบปะเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ถูเอาตบมือหน่อยลูกตบมือหน่อย เอายกหน่อยเอานั่นนี่ยกหน่อย นี่มีแขกไปงานนะได้ขอบถือโอกาสได้ขอบคุณด้วยในตัว โยนเลยโยนโยน อาจารย์หน่อยเด้อโรงเรียนชุมชนวังสะพุงผอ.เพิ่งเสียไปเมื่อกี้นี่ผอ.ต๋อง มาร่วมสวดมนต์ไหว้พระด้วยกันตบมือหน่อยโยมเด็กๆลูก ตบมือดังๆ
กราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้า และ ท่านมีใจบุญทุกท่านนะคะดิฉันนะคะเป็นคุณครูสังคมโดยเฉพาะสอนเด็กน้อยให้มีคุณธรรมจริยธรรมในสิ่งที่มาเห็นในวันนี้นะคะมีความภาคภูมิใจที่ท่านพระเดชพระคุณเจ้านะคะท่านพระครูอุดมได้นำกำลังสำคัญในการรักษาการที่นักเรียนตัวเล็กๆนะคะคิดดีทำดีและสิ่งที่หนูจะต้องตามมาคือการปฏิบัติในที่ดีนะคะถ้านักเรียนมี3สิ่งนี้แล้วจะอยู่ในจิตใจของนักเรียนและตอบแทนบุญคุณของผู้ปกครองสิ่งนี้แหละค่ะคือสิ่งที่จรรโลงวัฒนธรรมไทยต่อไปนะคะขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ ร่วมเกียรตินะคะในงานของท่านผอ.นะคะซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เราทุกคนนะคะขาดไปแล้วผู้นำทาง โรงเรียนนะคะที่สนับสนุนโรงเรียนทุกอย่างโรงเรียนชุมชนวังสะพุงเกิดได้เพราะท่านผอ.นะคะตอนนี้ไม่มีท่านแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้ ทุกคนนะคะได้ดูเอาว่าสิ่งที่ท่านทำไว้เป็นสิ่งที่ ขอขอบคุณมากนะคะในวันงานที่ท่านได้ร่วมงานมากค่ะขอกราบขอบคุณค่ะ
ใครเป็นในนักเรียนชุมชนมีไหมลูก ชุมชนมีไหมลูกโรงเรียนชุมชนยกมือขึ้นหน่อยนะชุมชนกี่คนชุมชนมีมากี่คนน่ะ 1 2 3 4 5 6บุงสไลบุงสไลอยู่ไหนบุงสไลยกมือบุงสไลวรราชวรราชวรราชโอ้ ประจันตะประจันตะ ประจันตะมีไหมลูกประจันตะศรีสงคราม ศรีสงคราม หลายๆโรงเรียน หลายๆบ้านมาร่วมกันจับรางวัลเดี๋ยวให้ ข้าวต้มมานั่งเนี่ยเดี๋ยวให้รางวัลเด็กหน่อยเนาะ เปลี่ยนกัน คุณแม่ คุณแม่กองเพชรมาเด้อมานั่งกันนะให้รางวัลเด้อคุณแม่เด้อ มาให้รางวัลนะตรงนี้เลย เด็กตั้งตรงไหนเด็กตรงนี้เหรอเชิญ ตรงนี้มุมนี้นะเอาเด็กๆผู้หญิงมานี่ เดินมานี่หน่อยมานั่งสองคนมาเชิญรางวัลหน่อยเนาะ <laughs> วันนี้มีอะไรอ่ะ เด็ก เดินลุกดีๆเด็กผู้ชายนั่งนี้ใกล้ๆตรงพี่เด่น ผู้หญิงนั่งตรงนี้ลูก ไปนั่งเอารางวัลให้เพื่อน อันนี้แจกกันนะ